Presented by หมูกระทะชาวร็อก
ปรากฏว่ากุ้งตายยกตู้เลยนะครับ เกือบหมดตู้นะครับ
ผมใช้คำว่าสำคัญมากเลยแล้วกันนะครับ คือเรียกว่า flow ผิดชีวิตเปลี่ยน
ชาวร็อคบอกไม้น้
สวัสดีครับนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการ flow น้ำนะครับ flow น้ำคืออะไรนะครับคำว่า flow นะครับสะกดด้วย F L O W นะครับแปลว่าไหลนะครับก็คือการไหลของน้ำนั่นแหละนะครับทีนี้ในรูปแบบของระบบกรองนะครับของตู้ไม้น้ำของเรามันก็จะมีกรองที่ใช้กันก็จะมีประเภทหลักๆเลยอยู่สอง สองแบบนะครับแบบแรกก็คือกรองแขวนนะครับกรองแขวนจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับอันนี้คือกรองแขวน นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาไปใช้กับตู้ไม้น้ำที่ผมใช้กับตู้กุ้งเคฟิตนะครับรูปแบบการ flow น้ำของเขาก็จะก็จะดูด นะครับดูดจากข้างล่างนะครับ มาออกข้างบนนะครับจะเป็นรูปแบบอย่างนี้จะค่อนข้าง fix นะครับทีนี้มาดูในรูปแบบของกรองนอกนะครับกรองนอกก็จะเป็นพวกนี้ นะครับเนี่ยไออันนี้ก็คือกรองนอกนะครับรูปแบบการทำงานของมันก็จะดูดเข้าผ่าน inflow นะครับแล้วก็มาปล่อยออกตรง outflow นะครับตัวนี้จะเรียก inflow นะครับส่วนตรงนี้จะเรียก outflow ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่ามือใหม่เนี่ยอาจจะสับสนนะครับรวมถึงตัวผมด้วยชอบสับสนว่าอันไหน inflow อันไหน outflow โดยสาเหตุที่มันสับสนก็เนื่องจากเราจะชอบไปยึดติดว่าเข้าไปในตู้คือ inflow นะครับแรกๆผมจำอันนี้เป็น in นะครับแล้วตัวน้ำที่ออกไปสู่กรองคือ out นะครับแต่จริงๆให้เราจำก็คือให้ยึดตัวกรองเป็นหลักนะครับเป็นตัวหลักแล้วน้ำจากอันเนี้ยไปเข้ากรองก็คือจาก in นะครับ in ไปเข้ากรองแล้วก็ out มาออกที่ตู้นะครับประมาณนี้นะครับซึ่งในเรื่องของเกี่ยวกับการ flow น้ำในตู้เนี่ยมันค่อนข้างมีความสำคัญผมให้ผมใช้คำว่าสำคัญมากเลยแล้วกันนะครับคือเรียกว่า flow ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับซึ่งชีวิตจะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอให้ไปดูคลิปที่เป็นโศกนาฏกรรมนะครับที่เกิดขึ้นกับตู้ไม้น้ำของผมก่อนละกันนะครับ
อ่านะครับอันนี้ก็ จะมาถ่ายให้ดูถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของ การโฟลว์น้ำกันนะครับก็เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนผมนึกยังไงไม่รู้นะครับผมก็เลย ผมดันตัวตัว outflow ลงนะครับลงอย่างนี้นะครับแล้วก็ผมก็เติมน้ำนะครับเติมน้ำจน จนเต็มนะครับจนจนเกือบเต็มนะครับคืออยู่ระดับประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็พอผ่านมาหนึ่งคืนนะครับมาดูอีกวันหนึ่งนะครับปรากฏว่ากุ้งตายยกตู้เลยนะครับเกือบหมดตู้นะครับแล้วก็ในกลุ่มของกุ้งที่เหลือรอดนะครับเขาก็จะแบบมากระจุกกันอยู่ข้างบนนะครับ มาอยู่ตามจุดที่เขาสามารถเกาะข้างบนได้นะครับ ส่วนที่เหลือก็อย่างที่เห็นเลยครับไม่รอดนะครับ ก็รวมไปถึงเลดบีผมทั้งตู้เลยนะครับก็เป็นอะไรที่ โอ้โหแบบเซ็งมากเลยนะครับเสียดายมากนะครับก็ไม่รู้จะทำไงก็ ก็ยังพอมีเหลือรอดอยู่บ้างนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็จะขยาย ต่อจากที่เหลือรอดแล้วกันนะครับ เพราะว่าตู้นี้ก็ตั้งแต่เริ่มตั้งมานะครับ ก็เริ่มมาจากกุ้งเชอรี่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อมาสิบตัวนะครับ สิบหรือยี่สิบตัวนี่แหละประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็มันก็ขยายออกลูกออกหลานมาจนเต็มตู้ไปหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ตายเกลี้ยงเลย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องทำการดูดดูดพวกกุ้งที่ตายออกทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ผมก็มาปรับ ปรับยกไอตัว outflow ขึ้นนะครับ ขึ้นให้มันสูงเพื่อให้มันเกิดออกซิเจนนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ากุ้งก็ลงไปข้างล่างแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นพวกเศษซากกุ้งนะครับ ผมก็ดูดลงมาใส่ให้ตู้กุ้งเคฟิตกินนะครับ ก็กุ้งพวกนี้เขาก็จะกินนะครับ กินพวกกุ้งตายกุ้งอะไรอยู่แล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาไปต้มนะครับ ก็เลยไม่ต้มอะดูดลงใส่ให้เลยนะครับ อันนี้เขาก็กำลังกินอยู่ นะครับ ก็นับว่าเป็นการสูญเสียมหาศาลเหมือนกัน
นะครับพอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับผมนะครับผมก็เลยอยากทำคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องการ flow น้ำมาแชร์กันนะครับก็ในเรื่องของการ flow น้ำเนี่ยนะครับนอกจากมันจะมีเขาเรียกว่าส่งผลให้ระบบการไหลเวียนในตู้เนี่ยดีนะครับซึ่งถ้าระบบการไหลเวียนในตู้ดีการเขาเรียกว่าของเสียต่างๆนะครับการไหลเวียนของของเสียต่างๆเข้าสู่ระบบกรองรวมไปถึงตะไคร่ชนิดต่างๆด้วยนะครับที่จะชอบเกิดตามมุมอับจุดอับของจุดที่มัน flow น้ำเข้าได้ไม่ดีนะครับก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของปริมาณออกซิเจนในน้ำนะครับซึ่งมีผลโดยตรงกับสิ่งมีชีวิตในตู้ของเรานะครับทีนี้ในเรื่องของการวางตำแหน่งของตัว inflow กับ outflow เนี่ยแบบไหนมันถึงจะเหมาะนะครับจริงๆมันไม่มีสูตรตายตัวนะแต่ว่าเราต้องมาดูว่าตู้ของเรามันเป็นรูปแบบไหนนะครับแล้วเราวางตำแหน่งลักษณะยังไงมันถึงจะเหมาะอ่ะเดี๋ยวผมให้มาดูพามาดูตู้ผมก่อนละกันนะครับทางบ้านผมก็มีตู้ไม้น้ำอยู่สองใบนะครับก็คือตู้ขนาดยี่สิบสี่นิ้วนะครับทำเป็นรูปแบบสไตล์อิวากุมินะครับก็คือทุ่งหญ้ากับโขดหินนะครับแล้วก็ใบที่สองก็คือตู้สามสิบหกนิ้วนะครับทำรูปแบบ Nature Style ก็คือเน้นธรรมชาติ ให้ให้เหมือนธรรมชาติที่สุดนะครับซึ่งตำแหน่งการวาง inflow กับ outflow ของผมในปัจจุบันนะครับตอนนี้ผม fix ไว้เลยนะครับก็คือผมจะวางไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับโดยวางไว้คู่กันเลยนะครับคือก่อนหน้านี้ผมวางไว้แบบนี้ผมวาง outflow ไว้ตรงนี้นะครับจุดที่น้ำออกเข้าตู้เนี่ยไว้ตรงนี้แล้วก็วาง inflow จุดที่ดูดน้ำไปลงกองเนี่ยไว้มุมในนะครับทีนี้ปรากฏว่ามันมันพอนานไปเนี่ยมันเจอปัญหานะครับพอนานไปพอเราเลี้ยงไปได้สักพักต้นไม้ที่เป็นต้นไม้สำหรับปลูกปลูกหลังตู้นะครับมันจะเริ่มโตสูงขึ้นนะครับจนมันไปคุมไอ้ตัวหัวเขาเรียกไงอะตัวหัว inflow ที่มันจะดูดเข้าไปนะครับแล้วมันจะชอบมีพวกเศษใบไม้เน่าเศษต่างๆเศษขี้เศษอะไรเศษต่างๆนะครับไปอุดไปอุดแล้วทำให้กระแสที่มัน flow ออกมาเนี่ยมันเบาลงนะครับซึ่งเราจะมองไม่เห็นแล้วเวลาทำทำความสะอาดเขาเรียกว่าเวลาหยิบออกเนี่ยมันลำบากผมก็เลยย้ายมาไว้ข้างนอกนะครับแต่จริงๆถ้าถ้าวางผมมองว่าถ้าวางข้างในนั้นรูปแบบการ flow น้ำมันจะค่อนข้างทั่วถึงกว่านะครับแต่ไม่เป็นไรเราเอาสะดวกนะครับทีนี้มาดูตู้นี้นะครับในเรื่องของระดับความแรงนะครับตู้นี้ผมจะเน้นความแรงของ ของการ flow น้ำเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าผมเข็ดกับโศกนาฏกรรมที่ผมเจอไปนะครับ ผมก็จะเน้นให้มันแรงเพื่อเกิดออกซิเจนในตู้ เพราะว่าตู้นี้มีเขาเรียกว่ามีปริมาณกุ้งค่อนข้างเยอะ มีสิ่งมีชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นจำนวนกุ้งที่ที่มีในปัจจุบันนะครับ หลังจากผ่านโศกนาฏกรรมมาสองประมาณ สอง เดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งที่เหลือรอดแล้วก็พยายามขยายมันก็ขยายออกมาครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่าเยอะขึ้นนะครับ ฉะนั้นผมจะ flow ให้มันเกิดอากาศนะครับนะครับ ในส่วนของตู้ ยี่สิบสี่ ผมใช้เป็นกรองซันซันนะครับ รุ่น เอช ดับเบิลยู หกศูนย์สาม บี นะครับ ในส่วนของตู้ สามสิบหก ผมก็ใช้เป็นกรองของซันซันเหมือนกันนะครับ เป็นรุ่น เอช ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์สาม บี นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในเรื่องของระดับน้ำที่ผมใช้นะครับสำหรับตู้ ยี่สิบสี่ นะ อย่างที่บอกตู้นี้ผมจะเน้นให้การ flow น้ำเกิดออกซิเจน เท่าที่จะเป็นไปได้ที่สุดนะครับ ไม่อาจจะใช้เยอะมากนะครับ เพราะว่ามันมีผลทำให้ปริมาณ ซี โอ ทู ที่ละลายอยู่ในน้ำเนี่ยมันสลายไปนะครับ มันจะเปลือง ซี โอ ทู ว่างั้นเถอะนะครับ ก็จะคือไม่เยอะมากแต่ก็ไม่น้อยจนสิ่งมีชีวิตหายใจไม่ออกนะครับ ซึ่งผมก็จะตั้ง outflow ไว้ประมาณนี้นะครับ โดยการใช้ไอตัวที่มันแถมมากับชุดกรองที่เป็นหัวกระจายหลายๆอันนะครับ เพื่อให้มัน flow แล้วมันเกิดเกิดออกซิเจนนะครับ ซึ่งในตอนเช้าผมก็จะเติมน้ำประมาณนี้นะครับ จากผิวจากขอบตู้ลงมาประมาณนี้ เพราะว่าสาเหตุที่ตู้นี้เติมน้ำเยอะเพราะมันมีพัดลมนะครับ มันติดพัดลมไว้ ซึ่งพัดลมเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ปริมาณน้ำลดเร็วมากนะครับ ทีนี้พอเติมตอนเช้าใช่ไหมพอเข้าสู่ตอนช่วงกลางคืนนะครับ มันก็จะลดลง อันนี้ช่วงเย็นนะที่ผมถ่ายคลิปอยู่ประมาณสองทุ่มนะครับ แต่พอระบบ solenoid ผมตัด ซี โอ ทู กับไฟไปปุ๊บเนี่ย น้ำก็จะลดลงอีก จนทำให้เกิดตรงเนี้ยต่ำลง พอต่ำลงตรงนี้ก็โดนอากาศเยอะก็ flow น้ำลงไปเป็นออกซิเจนได้เยอะ เพราะในตอนกลางคืนเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ ซี โอ ทู อยู่แล้วนะครับ ซี โอ ทู ตัดอยู่แล้วก็ให้กลางคืนมีออกซิเจนเยอะๆนะครับ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตในตู้หายใจตอนกลางคืนได้สะดวกนะครับ แล้วตอนกลางวันก็เติมน้ำขึ้นเพื่อให้มันน้ำมันสูงกว่าตัว outflow นะครับ เพื่อให้มัน ไม่เกิดเป็นออกซิเจนมากนะครับ จะได้เหลือ ซี โอ ทู ให้พืชสังเคราะห์แสงตอนกลางวันได้เยอะหน่อยนะครับอ่านะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการ flow น้ำในในตู้ สามสิบหก นิ้วของผมนะครับ ก็ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบ flow น้ำให้มันแบบกระแสน้ำแรงๆนะ ให้มันแบบน้ำไหลแรงๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะมีความวิตกกังวลว่าเอ้ยน้ำที่มัน flow แรงไปเนี่ยมันจะทำให้ปลาหรือสิ่งมีชีวิตเราเหนื่อยหรือเปล่าว่ายน้ำเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านลองไปดูคลิปนี้ก่อนละกันนะครับ เป็นคลิปที่ผม flow น้ำค่อนข้างแรงมากนะครับ โดยการใช้ตัว outflow ที่มันติดให้แถมมาให้กับกรองนะครับ
อ่าเนี่ยนะครับ อันนี้ผมก็มาถ่าย กระแสน้ำที่ที่มันกำลัง flow อยู่ให้ดูก่อนนะครับ คืนนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนใยแก้วไปนะครับ มันก็เลยตัวกรองมันก็เลย flow น้ำออกมาแรงมากนะครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวมาดูมุมมุม ด้านข้างดูสิ นะครับ โอ้โหสังเกตว่ากระเพื่อมแบบ รุนแรงมากนะครับ คือจริงๆแล้วผมจะโดยปกติผมจะเติมระดับน้ำสูงกว่านี้นะครับ แต่พอดีวันนี้ผมยุ่งๆก็เลยไม่ได้เติมน้ำนะครับ ทีนี้พอไม่ได้เติมน้ำไอตัว outflow มันก็เลยอยู่ใกล้ผิวน้ำนะครับ พออยู่ใกล้ผิวน้ำก็เลยตีน้ำค่อนข้างที่จะแรง อันนี้ผมก็มาตั้งกล้องไว้เลยนะครับ ก็ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นมาเล่นน้ำตอนไหนนะครับ ก็ตอนนี้แตกตื่นไปข้างหลังกันหมดแล้วนะครับ ก็ให้ให้โฟกัสพวกซิลข้างขวานใหญ่นะครับ ก็คือพวกที่อยู่ฝูงข้างหลังนะฮะที่เป็น คือมันไม่มีไฟนะฮะในกล้องตอนนี้มันมันจะ มองเห็นเป็นสีทองทองนะครับ แล้วก็ ตัวพวกที่เป็นสีทองทองแล้วก็มีแถบสีดำข้างหลังนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆขวาน นะครับ พวกที่อยู่ข้างหลังก็พวกนี้เขาชอบขึ้นมาเล่นน้ำนะครับ น้ำที่ flow แรงสังเกตมุมบนขวานะครับในในในวิดีโอนะครับ มันจะเป็นน้ำที่กระเพื่อม เพราะว่าผมชอบชอบน้ำที่มัน flow แบบแรงๆนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเล่นน้ำเหมือนเดิมนะครับผม ไอ้เจ้านี้เขาไม่กลัวกล้องเลย สู้กล้องด้วยมั้งเนี่ย ฮะ ทำไมนายไม่กลัวกล้องเลย ให้ตายเหอะ เฮ้ อ่ะนะครับ ก็เพิ่มเติมในเรื่องของการ flow น้ำแรงๆนิดนึงนะครับ มันก็จะมีข้อเสียในเรื่องของ C อ่ามันจะทำให้ ซี โอ ทู นะครับ ในปริมาณ ซี โอ ทู ที่ละลายอยู่ในตู้เนี่ยน้อยลงเนี่ยนะฮะจะสังเกตได้ว่าที่ drop shaker ของผมนะฮะมันจะออกเป็นสีเขียวเข้มจนเกือบฟ้านะครับ เดี๋ยวในกล้องไม่แน่ใจมันเห็นชัดไหมแต่ว่าตาผมเนี่ยมันจะเห็นเป็นสี เขียวเข้มไปจนถึงฟ้าเลยนะ เดี๋ยวผมลองยกออกมาให้ดู เดี๋ยวผมวางตรงนี้แล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดหน่อยนะครับมันก็จะออกเป็นสี โทนเขียวเข้มไปจนถึงฟ้าเลยนะครับ ซึ่งปกติเวลาผม flow ไอ้ไม่ใช่เวลาผม ปล่อย ซี โอ ทู ในตู้ผมจะดูสี drop shaker ให้มันอยู่ประมาณสีเขียวอ่อนนะครับ ประมาณนี้เนี่ยเป็นสีประมาณเนี้ยนะครับ ครึ่งหนึ่งระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะครับ จะอยู่ในระดับที่เหมาะสม เดี๋ยวผมยกไปเทียบกันให้ดูนะครับ ดูนี้อาจจะเห็นไม่ชัด จะมาเทียบให้ดูนะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะสีจะต่างกันอยู่นะ นะครับ สีจะต่างกันอยู่นะครับ อันนี้ก็คือปริมาณ ซี โอ ทู ที่พอดีนะครับ การ flow น้ำที่ผมคิดว่าน่าจะ work ที่สุดสำหรับผมณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ผมใช้ปัจจุบันผมใช้เป็น outflow แบบแก้วที่เป็นทรงนี้นะครับ โดยที่ผมจะเติมระดับน้ำเนี่ยให้มันมีรูตรงเนี้ยอยู่บน outflow นิดนึงนะครับ เดี๋ยวพามาดูมุมบนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะมันก็จะเหลือช่องอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้มันดูดอากาศตรงนี้ลงไปนะครับ ซึ่งรูปแบบการ flow น้ำของตัว outflow แบบนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือมันจะ
มันจะดูดดูดอากาศกับน้ำเนี่ยเข้ามาอย่างนี้ แล้ว flow ออกมาอย่างนี้นะครับเนี่ย นะฮะข้อดีของการที่ผมเว้นช่องว่างนะครับ ช่องว่างข้างบนไว้นะครับหนึ่งก็คือมันจะดึงอากาศที่มีอยู่น้อยนิดนะครับ เข้ามานะครับ เพราะว่าตู้นี้ผมก็ไม่เน้นไม่เน้นอากาศมากนะครับ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตก็ไม่ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ อีกทั้งพวกกุ้งพวกอะไรเวลามันหายใจไม่ออกมันสามารถที่จะขึ้นมาข้างบนได้นะครับ ปลาก็จะขึ้นมาหายใจได้นะครับ จะต่างจากตู้อิวากุมิ ก็คือถ้าขาดอากาศก็ตายยกตู้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมสังเกตพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตในตู้นะฮะมันยังไม่มีลักษณะเขาเรียกว่าขึ้นมาฮุบเอาอากาศ หรือว่าขึ้นมาแบบหายใจผิวน้ำนะครับ ให้ได้เห็นนะครับ แสดงว่าปริมาณออกซิเจนที่มีอยู่ในตู้มันเพียงพอนะครับ ฉะนั้นผมใช้แค่นี้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ข้อดีของการ ใช้ outflow แบบนี้นะครับ ในการ flow น้ำกับกับปรับระดับให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือเวลาเราให้อาหาร นะครับอ่ะ สาธิตแบบการให้อาหารแบบธรรมดาก่อนนะครับ โดยการให้ไปเลยนะครับ ให้ไปเลยจากตรงไหนก็ได้นะครับ ปึ้ง มันจะลอยนะ มันจะลอยลอยแล้วก็พัดหนีไปนะครับ พัดไปแบบทุกทิศทุกทางนะครับ แล้วก็คืออันนี้ผมใช้เป็นอาหารกึ่งลอยกึ่งจมนะครับเนี่ยนะฮะ แล้วมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นอาหารเม็ดลอยนะครับ มันจะไหลมาเรื่อยๆนะครับ ไหลจนมาลง skimmer นะครับ คือมันเป็นปัญหาสำหรับ เขาเรียกว่าระบบกรองที่มีระบบ skimmer นะครับ skimmer ก็คือตัวดูดฝ้านะครับ ตรงเนี้ย มันมันจะดูดอาหารที่ลอยมาลงในนี้หมดเลยนะครับเนี่ย นะครับอันนี้เป็นปัญหาจริงเวลาให้อาหารนะครับ แต่ถ้าเราให้อาหารนะครับ โดยการเอามาหย่อนตรงจุดนี้นะครับ หย่อนลงไปบริเวณตรงจุดที่เราเว้นช่องว่างไว้นะครับ ให้สังเกตที่ outflow นะ ลักษณะการ flow เห็นไหมมันจะดูดอาหารเข้าไปก่อนฮะแล้ว flow ออกมาแบบกระจายได้กินได้อย่างทั่วถึงนะครับ แล้วค่อยๆจมแบบ soft ๆนะครับจมแบบ soft ๆนะครับ อย่างปกติผมจะให้พร้อมกันสาม สามช้อนติดกันเลยนะนะครับ มันก็จะไม่ เขาเรียกว่าไม่ไม่ถึงพื้นหมดนะครับ ปลามันจะกินหมดก่อนนะครับ เนี่ยครับส่วนน้อยมากที่มันจะถึงพื้นแล้วมันจะ flow ค่อนข้างกระจายดีนะครับในในตู้เรา ในส่วนของด้านบนเห็นไหมฮะอันนี้อันนี้มันดูดลงไปเกือบหมดแล้วนะครับ เนี่ยมันดูดลงไปเกือบหมดแล้วเดี๋ยวผมจะเติมให้มาดูใหม่อีกรอบด้านบนเนี่ยด้านบนมันก็จะ ดึงอาหารไว้อะมันจะไม่หลุดออกมาทางนี้เลยนะครับ มันจะดึงอาหารหมุนหมุนอยู่ตรงเนี้ย นะครับ จะไม่ไม่แทบจะไม่มีเม็ดลอยที่จะไหลมาลง skimmer นะครับนะครับ ทีนี้รูปแบบที่ผมใช้ก็เหมือนกันครับ ผมวาง outflow inflow ไว้ข้างหน้าหมดเลยนะครับ จะเป็นฝั่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับฝั่ง ที่เป็น ซี โอ ทู นะครับ เป็นหัว drip ที่ปล่อย ซี โอ ทู นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมสังเกตนะครับ กระแสน้ำมันสำหรับการวาง inflow outflow แบบนี้นะครับ กระแสน้ำมันจะมาอย่างนี้ นะครับ มาอย่างนี้แล้วก็จะหักลงบางส่วนนะครับ เพราะผมสังเกตจากฟอง ซี โอ ทู นะครับ มันก็จะไหล ไหลมาตรงนี้ แต่ว่าอันนี้มันมันกระแสน้ำมันเบาลงเยอะนะครับ เพราะว่าใยแก้วในกรองน่าจะใกล้ตันแล้วล่ะ เพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนมาน่าจะเกือบเดือนละนะครับพอปกติถ้าแรงๆเนี่ยตรงเนี้ยฟอง ซี โอ ทู มันจะขึ้นมาถึงแค่นี้แล้วมันจะพัดลงข้างล่างนะครับ ซึ่งโดยรวมก็น่าจะ flow ลักษณะนี้นะครับ flow ลงมาอย่างนี้ วนเข้าอย่างนี้ เป็นเป็นรูปนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าข้างหลังเราไม่รกมากนะครับแล้ววางตัว inflow ไว้ข้างหลังนะครับ ผมว่ากระแสน้ำมันจะ work กว่า มันจะ flow เป็นลักษณะแบบเฉียงๆเข้าไป ตืดแล้วก็เข้าไปข้างในนะครับมันจะวนน่าจะอันนี้กว่านะครับโอเคนะครับผมอันนี้ก็ทำมาแชร์กันนะครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่หลายๆท่านอาจจะมองข้ามนะครับแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องไปประยุกต์ใช้กับตู้ของเราว่าเราเน้นเลี้ยงต้นไม้หรือว่าเน้นเลี้ยงสิ่งมีชีวิตถ้าเลี้ยงเน้นเลี้ยงต้นไม้ไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยก็แทบจะไม่ต้อง flow ให้มันมีอากาศเลยก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะได้ save เอา ซี โอ ทู ไปใช้กับต้นไม้มันจะได้ไม่เปลือง ซี โอ ทู เรามากนะครับผมโอเคก็ยังไงลองไปปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้กันดูนะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดติดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆจากชาวร็อกนะครับก็สำหรับคลิปนี้ชาวร็อคต้องไปแล้วเดี๋ยวไว้พบกันกับช่วงชาวร็อคบอกไม้น้ำใน อี พี ถัดไปว่าผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับผมไปแล้ว
ชาวร็อคบอกไม้น้ำ